สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชมั่นในธรรมลาภผลพูลทวีนะครับ ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับ พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับพิธีมหาจักรพรรดิ นะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ โดยมีพระเกจิที่เข้าร่วมอธิษฐานจิต เป็นพระเกจิที่โด่งดังมากในยุคนั้นนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังโด่งดังนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะครับวัตถุมงคลท่านก็มีราคาสูงนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะครับเป็นที่โจษจันว่าวัตถุมงคลท่านเนี่ย เอกอู่เรื่องคงกระพันชาตรีเป็นที่หนึ่งในเมืองไทยนะครับ หลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับเรื่องของสิงห์ นะครับจึงท่านก็มีราคาแพง หลวงปู่สุขวัดโพไซทองหลวงปู่สุขเนี่ยท่านเป็นพระเกจิที่มามีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธยี่ห้าศตวรรษ นะครับท่านเป็นพระต่างจังหวัดนะครับ ในพิธีนั้นเขาก็นิมนต์พระมามากแล้วก็ท่านจะอยู่ข้างนอกนะครับ วิหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระในเมืองที่โด่งดังท่านก็อยู่นอกนะครับในเต็นท์แล้วก็ปรากฏว่าฝนตก ฝนตกแล้วท่านไม่เปียกเลยก็เป็นเรื่องที่แปลกปันแปลกฮือฮากันตั้งแต่นั้นท่านก็เลยได้รับความนิยม วัตถุมงคลท่านมีราคาแพงมากนะครับหลวงปู่สุขวัดปากของวัดโพธิ์ไทรทองนะครับ นะครับก็เลยเป็นที่โจษจันตั้งแต่นั้นมานะครับหลวงพ่อสดวัดหางน้ำชัยนาทนะครับหลวงพ่อพิงวัดโบสถ์โกนธนู วัตถุมงคลท่านก็ เอกอูเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับมีประสบการณ์มากหลวงพ่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับวัตถุมงคลท่านก็มีราคาสูงนะครับ หลวงพ่อถินวัดป่าเลไลนะครับ นะครับวัตถุมงคลท่านมีราคาแพงนะครับหลวงปู่กี นะครับ วัดหูช้างนนทบุรีนะครับท่านก็เป็นศิษย์สายพุทธเวศนะครับ นะครับ ของ สำนักสำนักพุทธเวศเมืองไทยนะครับ วัดประดู่ทรงธรรม วัดประดู่ในทรงธรรมนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับหลวงพ่อขอมวัดไผ่โลงงัว หลวงพ่อโตมะท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์นะครับปรารถนาพุทธภูมิหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อเกษมสุสานใจรักท่านก็เป็นพระอรหันต์นะครับหลวงพ่อเกษม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับเซียนบอกให้เก็บเลยนะวัตถุมงคลท่านตอนนี้หลวงพ่อโอดวัดจันเสน นะครับขาดไม่ได้ก็คือหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามหลวงพ่อกวยเนี่ยมีเรื่องเล่าตั้งนานนะผมเมื่อก่อนเปิดร้าน อยู่ตรงพงเพชรนะครับก็มีลูกค้ามาหาแล้วก็บอกว่าให้เก็บพระของหลวงพ่อกวยนะครับเพราะเขาเคยล้มละลายมาแล้วนะครับสุดท้าย บนกับหลวงพ่อกวยแล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับตอนหลังเขาเลยแบบไม่ค่อย ไม่ค่อย ใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่กล้าลงทุนนะครับไปไหนท่านก็เขาจะจะใช้มอเตอร์ไซค์อะไรเขาอะเขาก็เล่าให้ฟังนะฮะ เคยเป็นหนี้แล้วก็หมดตัวสุดท้ายก็ฟื้นกลับมาได้ก็พอหลวงพ่อกวยแล้วบอกให้ผมหาวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยมาเก็บไว้ บูชาผมก็ตอนหลังก็มีนะฮะเริ่มมีเก็บมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ อีกองค์หนึ่งก็หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มเนี่ยท่านเป็น นะพระสงฆ์พระริยสงฆ์ที่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกไปเจอท่านนะครับด้วยกายเนื้อนะครับ ที่พระจุฬามณีเจดีย์สถานบนสวรรค์นะนะ แต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านไปด้วยอธิสมานกายไปด้วยจิตนะฮะ แต่หลวงพ่อจวนได้ไปกายเนื้อเลยเป็นที่ฮือฮานะครับแต่ท่านไม่ค่อยคุยนะวัตถุมงคลท่านไม่ค่อยมีราคาแพงนะครับผมเคยเคยไปกราบท่านถึงวัดสรีระสังขารท่านก็ยังเก็บอยู่ นะครับ หลวงพ่อกวยหลวงพ่อจวนเนี่ยท่านก็ อะไรวัตถุมงคลไม่แพงแต่น่าใช้นะครับผมว่าน่าใช้มีอภินิหารอะไรเยอะ ก็ไม่รู้ท่านไปยังไงนะกายเนื้อ นะครับไปด้วยกายเนื้อส่วนหลวงพ่อฤาษีลิงดำไปด้วย อธิสมานกายนะครับแปลกเหมือนกัน แต่นี่เป็นเรื่องที่หลวงพ่อฤาษีดำเล่านะครับหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือท่านก็เอกโอเรื่องของกพันชาตรีนะครับ หลวงพ่อกวยก็เคยบอกช่วงที่พิธีพุทธาภิเษกของวัดรัตนชัยนะครับ ของวัดจีนนั่นเองในปีสองพันห้าร้อยสิบแปดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาธิราชนะครับ แล้วก็เอกอุนะครับเรื่องพุทธเวศ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีวัตถุมงคลท่านมีราคาแพงหลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณมิตร หลวงพ่อมิ่งวัดกก นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะวัตถุมงคลท่าน ตอนนี้ราคาจับต้องไม่ได้นะแพงมโหฬารนะครับไม่ว่าจะเป็นพระขุนแผนไม่ว่าจะเป็น เหรียญเสมานะครับหลวงพ่อเกศวัดเกาะหลักนะครับอาจารย์นามแก้วจันทร์นะครับสายเขาอ้อนะครับ หลวงพ่อคงวัดบ้านสวน นะครับสายเขาอ้อหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าตาลาลอยหลวงพ่อผางวัดอุดมพงคาคดีเขตก็เป็น ศิษย์สายพระจันทร์มั่น อาจารย์ถนอมวัดนางพญา นะครับหลวงพ่อทองวัดท่ามะปางหลวงพ่อชื่นวัดตำหนักเหนือหลวงพ่อบุญวัดวังมะนาวหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ หลวงพ่อกาบวัดโกกกากพระเจริญวัดทองนพคุณหลวงพ่อชื่นวัดคุ้งท่าเสาพระครูสนิทวิทยาการวัดท่าโขงหลวงพ่อดำวัดบำรุงธรรมหลวงพ่อผันวัดราชเจริญนะครับวัตถุมงคลที่มีราคาสูงนะครับ พระครูพุทธฉายาภิบาลวัดพุทธบาทสระบุรีนะครับแล้วก็พระเกจิต่างๆทั้งจากพิษณุโลกแล้วก็ทั่วประเทศนะฮะรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้ารูป พิธีใหญ่นะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็น ยันตรงนี้ นะครับ แล้วก็เขียนว่ามั่นในธรรมลาภผมพูนทวี นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ แต่ว่าผ่านระยะเวลามานานก็เลยกลับเก่า นะครับ ความมันไม่มีแล้วนะฮะ หายไปเกลี้ยงเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระยะเวลาระยะเวลามาแล้วถึง ห้าสิบสาม ปี เกือบครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งศตวรรษละ ครึ่งศตวรรษ นะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้าน เอ่อ เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ พระพุทธชินราชท่านก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ว่ากันว่าพระอินทร์มาสร้างไว้ให้นะ นะครับ เฉพาะ พระพุทธชินราชเองท่านก็มี เทวดาที่อารักษ์ พระพุทธชินราชท่านก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีเทพ นะครับ ไปอารักขา ท่านมากมายนะครับ ก็สามารถที่จะดลบันดาลให้เกิดผลสำเร็จต่างๆกับผู้คนได้นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมทองแดง แต่เนื่องจากผ่านระยะเวลานานก็เลยนะครับ ความมันหมดเลยนะ ไม่เคยเหลือละ เหรียญไม่มีความมัน แห้งสนิทนะฮะ ผ่านระยะเวลามาแล้วถึง เนี่ยแค่ขอบข้างในถึงจะเหลือ ข้างนอกนี่ไปหมดแล้วนะ แห้งถูกสัมผัสอากาศ นะครับ แต่รุ่นนี้สภาพนี้นะ หน้าตาท่านก็จะพอเห็นแต่ไม่ไม่เห็นชัดมากนะครับ รุ่นนี้ผมขายมาหลายเหรียญแล้ว เป็นที่สีสีผิวเดิมๆนะครับ ผ่านระยะเวลามาแล้วก็คำนวณก็คือหกสิบแปดลบกับ สิบห้าผ่านระยะเวลาถึงห้าสิบสามปีนะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ